และนี่คือการบริหารครับผมเลือกแว่นมาแล้วใส่เข้าไปแล้วผมได้โพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียว่าให้คนทางบ้านนะครับผมส่งคลิปตัวเองขำมาหรือหัวเราะมาถ้าเกิดผมขำตามผมมีรางวัลให้มาแล้วครับ18คนด้วยกันวันนี้ถ้าเกิดผมดูคลิปใครแล้วผมขำตามผมก็ติดต่อกลับไปนะครับผมมีเฟซไว้เรียบร้อยเลยนะครับเอาเลยไหมมาขำเพื่อนกูไหม
ไปมา
อ่ะก็มีครับผมจาก DO Story แล้วก็คงจื้อ Channel ที่จะมาไปร่วมสักยานขำด้วย
เหมือนแบบ commentator เลยอ่ะสามคน
ใช่
ไม่เหมือนแบบว่าคนเราเวลาเห็นใครขำมันจะขำตาม
ไอการขำเงี้ยก็คือไอการขำอย่างเงี้ยโอ้ยมึงจี้เกิน
ก็รายการทีวีไงรายการทีวี
ระแวงเลย จะเข้าจมูกอยู่แล้วไอ้
ยังไงรายการขำอย่างนี้เป็นยังไง
ชอบเหมือนกันเพราะว่ากูก็ชอบดูพวกคลิปสิงโตขำอะไรเงี้ย
อ๋อเคยเห็นสิงโตคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวเราเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยดีกว่า
นี่เลย
เออ
เนี่ยคลิปกูชอบ ว่าเราเข้าไปดูของคนดู
ถ้าเกิดขำเมื่อไหร่ก็คนนั้นก็ได้เลยนะ
ขำอร่อยนะโอเค
โอเคนะขำเมื่อไหร่ขำอร่อยอะไรครับผม
ขำอะไร
ว่าไป
พูดกันไม่รู้เรื่องแล้ว
คนแรกนะ เกือบถ้าเกิดมึงต่อยนิดนึงอาจจะทำ
เร็วไป
เราสามารถขำหลังคลิปได้นะถ้าเกิดเขาไม่ได้เราก็ไม่ได้จริงๆ
โอเคโอเค
ผ่านไปหนึ่งคนแล้วถ้าเกิดมันต่อยหน่อยนึงมีสิทธิ์
ได้
ได้เพราะมาดีแล้ว
กำลังมาเลย
คนที่สองครับ
เอ้า ถ่ายแล้วนี่หว่า
ชอบเหรอ
ตลกไหม เออเหมือนคนบ้าเว้ย นั่งคุยคนเดียว
เหมือนคนบ้าเว้ย
โอเคถือว่าผ่านจากคุณคนนี้ครับ
เมธา
เมธา
สารทองแสนทอง
โอเคเมธาได้นะครับคนที่สองต่อไปคนที่สาม
พยายามนะ
ไอ้สัตว์ยาวจัดดีอ่ะ
พยายามจัด
จะอ้วก
ขำเลย เฮ้ยโอ้โหพี่อาร์มจง
โอ้ยโคตร
โอ้
ขำ
สะกดจิตอะ
ยสุดยอด
พี่อาร์มจงขำไอ้สัตว์
สุดยอด
โหแม่งสะกดจิตจัดอะ
เอาคนที่สามได้ไปจากคุณอ้วน
วุฒิพงศ์
วุฒิพงศ์
แม็กไอ้แม็กได้ไปคนที่สี่ครับผมมีสองคนด้วยว่ะอันนี้
ที่บอกเลิกวันนั้น
ขออีกทีขออีกทีขออีกที ขออีกที
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ที่บอกเลิกวันนั้น
อีกทีไม่เคย
ที่บอกเลิกวันนั้น
โอ้ตกล่องมาเนี่ย
โอ้โหโหด
มันนะ
เฮ้ยผมชอบรายการนี้
คนที่สี่จากคุณที่
พัชรดา
พัชรดานะครับผมคนที่ห้าครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
อะไรไม่ได้อะไรไม่ได้
เล่นง่ายเกิน
ทำอะไรไม่ได้โอเคไปนะคนที่หกนะ
เหมือนพีเจเลย
เมากัญชาเนี่ย
กูว่านะอาจจะต้องปิดเสียงด้วยอาจจะเป็นเพลงลิขสิทธิ์โอเคผ่านไปคนที่เจ็ด
โอ้ย
สั้นไปนิดสั้นไป
ตั้งเหงา
ใช
นิด
หน้าต่อ่อีกหน่อย
ถ้าต่อยหน่อยอาจจะได้เลย
มีฟิลเตอร์มาด้วย
เอาฟิลเตอร์มาช่วยคนที่เจ็ดยังทำอะไรไม่ได้นะครับคนที่แปด มีตัดต่อมาช่วย
เป็นมุกเป็นมุกไป
เป็นมุกสั้นมุกสั้นมุกสั้น
คุณนึกว่าผีเหี้ย
ยังไม่ใช่คนที่เก้า เขาไม่ต้อง
เอาคลิปตัวเองเนี่ย
เขาคิดเอง
เรียบร้อยยาวเลย
โอ้โห
ยาวเลยโอ้โห
อีกสักพักหนึ่งอยู่
โอ้ยดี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 ขำตัวเอง
อ๋อ
ดีดีดีเอาไปเอาให้ผ่านให้ผ่านนะผมคนที่เก้าจากน้อง
ออม
อ๋อโอ้ยนี่ตั้งต้องรูปไอ้นี่ด้วย background รูปเราด้วยโอเคน้องออมครับผมได้ของรางวัลไปเดี๋ยวพี่ทักไปหานะครับน้องออมคลิปที่10ไอ้สัตว์จบสวยโอ้โหคุณนึกว่ามีแค่นี้
อุ้ยน่ารัก
โอ้กวนตีน ไปทีเฮ้ยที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 
จบสวยจบสวย
มันหันไปมองว่ามีใครมองหรือเปล่ามีใครดูอยู่หรือเปล่า
เอาน้อง10ได้ไปน้องชื่อน้องว่าเพชร
เพชร
ไอ้เพชรเอาไปคนตีนใช้ได้มาคนที่11ต่อเนื่องครับ
ไม่กูเอาหล่อแบบ คนนั้นอะ
คนไหน
น่ะจองกุ๊กอะ
จงอ๋อผมตรงนั้นใช่ไหม
จองกุ๊ก
เออเอาแบบหล่อๆอะ
อ๋อจองถูก
นะเป็น
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตัดสินใจดิเดี๋ยวก็
นะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเริ่มเห็นแล้วกูเริ่มเห็นแล้ว
รอ เห็นปะ
ฮันแน่ฮันแน่ นี่มีข้างแล้วเป็นไงล่ะ โอ้โห คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งตัดสินกับสิ่งที่เห็น รออีกสักหน่อย
นี่คือสิ่งที่ต้นอ้อต้องการ นี่นะคะ จองกุก
และนี่คือสิ่งที่คุณได้
เกือบหลุดเหมือนกัน
ถ้าเสียงขำเนี้ยยาวๆอ่ะ
ขำเก่ง เกือบโอเคมีเรื่องมีราวคือว่ามีเรื่องราวมาคนที่12ครับ ออกไปแนวน่ากลัวมากกว่า
ใช่ ไม่น่า
ฟันผุ
ยังทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แต่รู้พยายามอยู่เมื่อกี้พยายามอยู่ดีดีดี
เออ
กูกลัวเบอร์13มากเลย เอานะไป เหมือนเจ็บอ่ะ
โดนแทง
โอ้โห โคตรเยี่ยเลยมีความสุขขนาดนี้วะ มีความสุขจัดเลยคนนี้อ้าวให้ไปแล้วกันนะครับเบอร์13จากคุณหมานุษแมววรพรมนุษย์แมวนะครับผมให้ไป14แล้วครึ่งทางแล้วเราเหลืออีก1 2 3 4คน
สี่คนแบบ
ไป โดนคนจี้ โดนคนจี้
สู้ไม่ได้
ขออีกทีขออีกที จะตายอ่ะ
เอาเว้ยของจริงอ่ะ
โอ้ยมันมีหยุดไปหายมีหายไปช่วงหนึ่งคืออะไรวะ
พยายามสู้ไง
เฮ้ย
สู้ไม่ขำไงมึงอย่าดิมึงอย่าดิ
94ครับจากน้องสาวนันแลมยามาคาซี
ลิมพิลังสี
โอเคเอาไป
ลิมลังสี
ล่ะเล่มรังสีโหเยอะอยู่เนี่ยคนได้เนี่ย15โอเค
โอเค
กรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบ
เบาๆไป พอได้ยิ้มยิ้มยิ้มเล็กยิ้มน้อย
ต่อไป16โอ้โห
โอ้ยมาสั้นไป
สั้นไปนิดไอ้หนูเอ้ยสั้นไปนิดสั้นไปนิดไม่เป็นไรต่อเนื่อง18นะ
17
17
อุ้ย
กูว่าเขาว่าขำมันมีเหตุผลเหมือนกันนะ
เออ
เปิดถ่ายแล้วก็ขำมันเองเกือบ
ทำไมชอบสั้นอ่ะมันสั้นไป
สั้นสั้นสั้น
ต้องมีแก้ตัวแล้ว
โอเค ต่อไปสุดท้ายแล้วนะ
อ่า
คนที่18แล้วนะครับสุดท้ายแล้วดูว่าจะทำให้เราขำตามได้หรือเปล่าไป
แล้วมันจะผ่านไป พี่ไม้
ไม่ได้นะไม่ได้นะอ่านหน่อยอ่านหน่อยพบกับคณะตลก MNP
อ่า
ดิฉันก็รวบไปแล้วเช่นกันมือกีตาร์
อ่า
สั่งเงื้อนะครับทุกท่าน
สั่งงึด ตากล้อง
เส้นตื้น
เส้นตื้นแล้ว ยังไม่ได้
โอ้ยแต่ก็ได้ไปเยอะอยู่นะ
เยอะกี่
เยอะ
หลายคนเลย
คนที่ได้ไป7คนเบอร์2เบอร์3เบอร์ 10 เบอร์ 9 เบอร์ 13 เบอร์ 14 เบอร์
เบอร์ 4 เบอร์ 9 เบอร์ 3 เบอร์ใส่
อ่า
14เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันใครได้ของรางวัลไปเดี๋ยวจะให้มีให้ทีมงานนะครับทักไปหาเดี๋ยวให้ของรางวัลไปไม่บอกว่าของอะไรเป็นเซอร์ไพรส์โอ้ขอบคุณมากรายการนี้โอเคนะชอบ
อ่า
ผมชอบผมชอบผมชอบเอาอีกเอาอีก
ชอบนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์มันโอเคหรือว่าเรามีอะไรในร่างกายอาจจะสนุกกว่านี้
<laughs>
<laughs> อ้าวขอบคุณมากที่ส่งคลิปกันมาจริงๆมีเยอะมากนะมีมันหมื่นคลิปคัดมาเลยแค่นี้
โอ้โห หัวกะทิทั้งนั้น
คัดมาเท่านี้คัดมาเท่านี้
โอ้ยถ้างั้นเราเป็นคนขำยากมากเลย คัดมาหมื่นคนเนี่ย
โอเคครับผมขอบคุณดีโอตอนล่างขอบคุณของจื้อ Channel ด้วยครับที่มานะครับผม
ขอบคุณอาร์มเช่นกันครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่อาร์มด้วยครับ
และนี่คือดีโอตอนล่างครับและก็เพื่อนผมเองคงจื้อ Channel
ชื่อด้วยฮะมาได้ร่วมงานกัน
ขอบคุณคุณดิวครับ
ครับผมเดี๋ยวรับรางวัลครับว่ากระเช้าน้อยนั่นไป
ในวันนี้
ครับผมครับผม
เดี๋ยวมีรูปใหญ่เลยเป็นไว้ให้ ครับผม
ผมดีใจมากเลยครับที่วันนี้ได้มาร่วม
คุยใครอ่ะ
สัมภาษณ์แยกไงว่ารู้สึกไงที่ได้มาถ่ายรายการมึง
ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนะครับผมถ้าเกิดอยากให้มี V2 แบบนี้อีกเม้นเข้ามาเลยมีอีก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 เราก็จะอ่านเขาว่ามีอีกมีอีกมีอีกอย่างนั้นแหละต่อไป
ทั้งวันมี 500คอมเมนต์ก็มีอีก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 
เอา โอเคโอเคขอบคุณมากครับผมกดไลค์กด sub กดแชร์กดอะไรทุกอย่างที่กดได้ครับผมเพื่อเป็นสปอนเซอร์กับพวกเรานะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับวันนี้
เฮ้ย